สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดกะเพราหมูยอค่ะ ก็เคยมีใครได้ลองทำรับประทานกันบ้างคะ อยากจะให้ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่อร่อยมากๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือหมูยอค่ะ วันนี้เราจะใช้หมูยอเป็นหมูยอพริกไทยดำใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 4 แท่งค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำเพื่อที่จะให้กะเพรานะคะ มีความเด้งและความสดใหม่ค่ะ แล้วมาดูในส่วนของเครื่องค่ะ ก็คือจะใช้เป็นกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ความเผ็ดก็ปรับเอาค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะตำให้ทั้ง2อย่างละเอียดค่ะความละเอียดของพริกกับกระเทียมเราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาหั่นหมูยอกันค่ะ หั่นหมูยอก็ตามความชอบเลยนะคะ ก็คือจะหั่นเป็นแบบไหน แต่ของเราก็จะหั่นเป็นบางๆ แล้วก็หั่นเป็นแฉลบๆหน่อยค่ะหั่นหมูยอทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย 4 แท่งแล้วก็ได้ทั้งหมดออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ติดแก๊สเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อน ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะค่ะ ต่อไปเราก็จะผัดให้ทั้ง2อย่างนี้ทรงกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใส่หมูยอลงไป แล้วก็ผัดต่อค่ะผัดมาเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าน้ำจะแห้งค่ะ เราก็ใส่เป็นน้ำล้างครกลงไป แล้วก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ส่วนไฟที่ใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ อย่างแรกเราจะปรุงรสชาติด้วยซอสหอย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงหรือผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนตรงนี้ ถ้าใครที่ชอบความนัวๆนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ถ้าใครชอบเป็นมีน้ำๆนะคะ ก็สามารถที่จะใส่น้ำลงไปก็ได้ แต่แอดมินชอบเป็นแบบนี้นะคะ ก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่ง และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไป ใบกะเพราทำไมถึงต้องแช่น้ำให้เขาเด้งๆนะคะ พอกะเพรานะคะ แช่น้ำมีความสดมีความเด้ง เจอความร้อนค่ะ เขาก็จะส่งกลิ่นหอมขึ้นมามากกว่าเดิมนะคะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะไม่ผัดนานนะคะ ผัดพอแค่ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพราของเราก็ได้แล้ว โอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊ส และเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดกะเพราหมูยอค่ะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ